วันนี้นะคะเป็นรุ่นที่ขายดีแล้วมียอดจองเข้ามากับฝ้ายเยอะแยะมากมาย ค่ะประโยชน์รองลงมาออปชั่นครบที่ออปชั่นเต็มตัวรถพร้อมแจ้งโปรโมชั่นค่ะก่อนอื่นแจ้งนิดนึงโปรโมชั่นนะคะมีมากมายค่ะเช่นเดียวกันตามเกณฑ์ที่กำหนดของทาง Toyota นะคะเรื่องของตัวเซ็นเซอร์รอบคันเลยนะคะด้านหน้าเนี่ยได้เซ็นเซอร์ตรงมุมทั้งสองจุดและด้าน ในส่วนของตัวลากยาวมาตั้งแต่ตัวโคมไฟตัดหมอกมาจนถึงชุดตกแต่ง ยกสูงทุกรุ่นเราใส่มาให้เรียบร้อยแล้วค่ะเป็นชุดตกแต่งซุ้มล้อพร้อมการตกแต่งสีด้านบนเป็นแถบสีนะคะเป็นแถบสีข้างนะคะกระจกเป็นกระจกปรับและพับไฟฟ้านะคะด้านบนเป็นโครเมียม Jackknife key นะคะเรามีให้ลูกค้าสามดอกนะคะ jackknife key เป็นแบบนี้นะคะแบบซ่อนนะคะ นะคะกดปิ่มที่ตัวกุญแจด้านบนไฟจะกระพริบหนึ่งทีแล้ว reset นิดนึงนะคะ สวัสดีค่ะฝ้ายนะคะจากช่องต้นฝ้ายสายสมออีกแล้วค่ะวันนี้นะคะฝ้ายก็มีการเตรียมรถเพื่อที่ส่งมอบให้ลูกค้าในวันพรุ่งนี้นะคะก่อนอื่นต้องขอโทษและประทานอภัยด้วยที่วันนี้เนี่ยมีการถ่ายทำคลิปนี้เนี่ยในรุ่นของ Revo ตัวเนี้ยสีเทาดำเนี่ยในจุดที่อับแสงนิดนึงเนื่องจากว่าฝ้ายถ่ายในสต็อกเลยนะคะด้านบนเนี่ยหรือว่านอกสต็อกเนี่ยตอนนี้ภายนอกเนี่ยฝนตกนะคะแต่ฝ้ายก็ยังอยากที่จะเก็บคลิปรถสวยๆที่เตรียม ส่งมอบลูกค้าในการติดตั้งอะไรเรียบร้อยแล้วนะคะก่อนอื่นเนี่ยขอแนะนำในเรื่องของตัว รุ่นรถในคลิปก่อนนะคะรุ่นรถรุ่นนี้เคยทำไปแล้วค่ะเคยทำไปแล้วแต่สีเทาดำเนี่ย อาจจะเป็นคลิปที่สองนะคะที่ที่ทำแต่เคยทำไปเมื่อช่วงปีที่แล้วแล้ววันนี้นะคะเป็นรุ่นที่ขายดีแล้วมียอดจองเข้ามากับฝ้ายเยอะแยะมากมายเลยสำหรับสี่ประตู Prerunner นะคะเครื่องยนต์ สองพันสี่ร้อย ซีซี นะคะแล้วก็หนึ่งร้อยห้าสิบแรงม้าเป็นเกรดรุ่น mid ค่ะรุ่น mid เป็นรุ่นที่อรรถประโยชน์รองลงมาออปชั่นครบที่ออปชั่นเต็มรองลงมาจากตัวท็อปเลยนะคะรุ่น mid เนี่ยได้ความโดดเด่นมากมายไม่ว่าจะเป็นลายล้อแม็กนะคะไฟหน้าความสวยงามไฟตัดหมอกแบบ แอล อี ดี รวมถึงเซ็นเซอร์รอบคันกล้องมองหลังและภายในเป็นเบาะหนังแล้วเบาะไฟฟ้าฝั่งคนขับด้วยค่ะวันนี้นะคะพาชมตัวรถพร้อมแจ้งโปรโมชั่นค่ะก่อนอื่นแจ้งนิดนึงโปรโมชั่นนะคะมีมากมายค่ะลูกค้าเริ่มต้นดาวที่ ศูนย์เปอร์เซ็นต์ ได้นะคะแล้วก็ลูกค้าเนี่ยสามารถที่จะผ่อนได้ยาวสุดเลยอะค่ะเก้าสิบหกงวดกรณีลูกค้าดาว สิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะคะ หรือลูกค้าอยากจะขับสบายๆ ไปอีก สาม เดือนหลังออกรถก็ได้เช่นเดียวกันตามเกณฑ์ที่กำหนดของทาง Toyota นะคะ หรือลูกค้าต้องการดอกเบี้ยพิเศษสามารถเลือกได้ค่ะ มีดอกเบี้ยให้เลือก ศูนย์เปอร์เซ็นต์ นะคะ ผ่อนยาวได้ถึง ห้า ปีนะคะ แต่ว่าถ้าเกิด หกเจ็ด ปีก็ไม่ถึง สอง บาทนะคะ ดอกเบี้ยถูกๆเลยนะคะ หรือลูกค้าจะผ่อนสบายๆด้วยโปรโมชั่นแคมเปญสบายดีก็ได้เช่นเดียวกันค่ะ รุ่นนี้นะคะ สี่ ประตู Prerunner Hilux Revo สี่ ประตู Prerunner นะคะ เป็นเกรดรุ่น mid ค่ะ ไฟหน้าเป็น bi-beam projector นะคะ ปรับสูงต่ำอัตโนมัติ ไฟเลี้ยวซ้ายเลี้ยวขวา ก็เป็น แอล อี ดี แบบ Light Guiding ค่ะ กระจังหน้านะคะ โดดเด่นด้วยเป็นสีดำด้านขนาดใหญ่นะคะ ด้านในเป็นโครเมียมที่มีความสวยงามค่ะ เน้นตรงกลางนะคะ ไปที่โลโก้ Toyota ที่เป็นโครเมียมค่ะ ถัดลงมาด้านล่างค่ะ ด้านล่างนี่มีการออกแบบได้อย่างลงตัวให้ล้อไปกับกระจังหน้าด้านบนนะคะ ด้านล่างเนี่ยจะเป็นแบบออกสีเทาๆ แต่เป็นเมทัลลิกนะคะ ไม่ใช่เป็นดำด้านนะคะ ก็ล้อไปกับด้านบนได้ดีมากๆเลยทีเดียว หรือเรียกกันง่าย ๆว่าหน้ากระจังหน้าแบบนี้เรียกกันว่ามินิล็อกโคก็ได้เช่นเดียวกันค่ะ ไล่มาจนถึงฝั่งนี้ค่ะ ในส่วนของตัวรุ่น mid นะคะ อย่างที่ฝ้ายเกริ่นไปเมื่อสักครู่นี้นะคะ ลูกค้าจะได้ในเรื่องของตัวเซ็นเซอร์รอบคันเลยนะคะ ด้านหน้าเนี่ยได้เซ็นเซอร์ตรงมุมทั้งสองจุด และด้านหลังอีกสี่จุดติดตั้งที่กันชนท้ายค่ะ มีไฟตัดหมอกมาให้เรียบร้อยเลยนะคะ เป็น แอล อี ดี จากโรงงานค่ะ ลูกค้าไม่ต้องไปติดตั้งไฟตัดหมอกเองได้เลยนะคะ ล้อขึ้นมาที่ด้านข้างค่ะ ด้านข้างตัวรถนะคะ มีการจัดวางในส่วนของตัวลากยาวมาตั้งแต่ตัวโคมไฟตัดหมอกมาจนถึงชุดตกแต่งซุ้มล้อค่ะ ชุดตกแต่งซุ้มล้อแต่ก่อนที่จะเป็นตัวปรับปรุงรุ่นนี้นะคะ จะยังไม่มีลูกค้าก็จะชอบติดตั้งเพิ่มนะคะ มูลค่าก็แพงอยู่เหมือนกันนะคะ ประมาณ สี่ถึงห้าพัน บาท แต่ตอนนี้สี่ประตูยกสูงทุกรุ่นเราใส่มาให้เรียบร้อยแล้วค่ะ เป็นชุดตกแต่งซุ้มล้อพร้อมการตกแต่งสีด้านบนเป็นแถบสีนะคะ เป็นแถบสี แถบสีออกเทาๆที่เป็นแถบสีเดียวกันกับกระจังหน้าด้านด้านล่างนะคะ ก็จะล้อกัน ในส่วนของยางค่ะ ตัวยางนะคะเป็นยางแม็ก ที่ลงตัวและสวยงามมาก ดูได้ทั้งมุมสปอร์ต ดูได้ทั้งความหรูหรานะคะ เป็นแบบลักษณะหกรูค่ะ ฝ้ายคิดว่าการใช้ยางตัวนี้หรือว่าแม็กลายเนี้ยสมส่วนกับตัวรถนะคะ ลูกค้าไม่ต้องไปเปลี่ยนอะไรเพิ่มเติม เดี๋ยวฝ้ายดูรหัสยางให้นะคะอ่าเป็นสองหกห้านะคะ แล้วก็ อาร์ สิบแปด ก็คือเป็นขอบ สิบแปด นั่นเองลูกค้าไม่ต้องไปทำอะไรเพิ่มเติมเลยนะคะ ด้านข้างนะคะ กระจกเป็นกระจกกลับและพับไฟฟ้านะคะ ด้านบนเป็นโครเมียม ด้านล่างเป็นดำด้าน ตรงกลางเป็นแบบรมดำพร้อมไฟเลี้ยวซ้ายเลี้ยวขวาค่ะ ตัวรถนะคะจะมีในเรื่องของตัวโครเมียมคำว่า Hilux อยู่ตรงนี้ด้วยนะคะ แล้วก็มือเปิดเป็นแบบโครเมียมค่ะ กุญแจนะคะยังเป็นกุญแจแบบ jackknife key นะคะ เรามีให้ลูกค้าสามดอกนะคะ jackknife key เป็นแบบนี้นะคะ แบบซ่อนนะคะ กดเปิดที่ตัวกุญแจด้านล่าง ไฟจะกระพริบสองทีนะคะ กดปิดที่ตัวกุญแจด้านบนไฟจะกระพริบหนึ่งทีแล้ว recheck นิดนึงนะคะ แล้วสามารถที่จะกดสีแดงๆเนี่ยค่ะ อ่าเห็นไหมคะ กดแช่ไว้ประมาณ สาม วินาทีนะคะ สอง หรือ สาม วินาทีตัวรถจะดังแบบนี้เพื่อที่เราจะค้นหาตัวรถได้ว่าจอดรวมๆกันในลานกว้างๆเนี่ยรถอยู่ที่ไหนนะคะ แล้วก็รวมถึงการโจรกรรมด้วยก็จะเป็นเสียงแบบนี้เช่นเดียวกันค่ะ ในส่วนของด้านหลังก่อนก่อนไปด้านในนะคะ รถคันนี้พร้อมติดตั้งทุกอย่างที่ลูกค้าให้ฝ้ายได้ดูแลนะคะ ไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของกันสาดแท้ Toyota นะคะ ติดตั้งพร้อมมาตรฐานจากทางเจ้าหน้าที่โดยตรงที่อบรมผ่าน Toyota Motor นะคะ แล้วก็ชุดตกแต่งหลังคาค่ะ ลูกค้าอยากได้ความสปอร์ต ความลุยๆนะคะ ชุดตกแต่งหลังคาเหมาะมากๆเลยนะคะ ถ้ามีลูกค้าท่านไหนสนใจติดต่อฝ้าย แล้วให้ฝ้ายลองดูว่าโอเค ชุดตกแต่งหลังคามีลักษณะไหนบ้าง เป็นของแท้ Toyota นะคะ ติดตั้งโดยการไม่ได้เจาะตัวถังเลยนะคะ ก็คือเพิ่ม ความที่เป็นความปลอดภัย ถ้าเกิดมันมีการเจาะลงไป อาจจะเกิดการรั่วซึมในอนาคตได้นะคะ มีให้ได้เรียบร้อยค่ะ เบ้ามือจับกันรอยค่ะ ติดตั้งให้เรียบร้อย ซึ่งเป็นของแท้ของ Toyota เช่นเดียวกัน เวลาลูกค้าเปิด หรือเวลาผู้โดยสารเปิดเล็บก็จะไปขูดตัวรถใช่ไหมคะ ช่วยได้เยอะมากๆเลยค่ะ ชุดซุ้มล้อด้านหลัง อย่างที่ฝ้ายบอกไป ด้านหน้าเนี่ยก็มีซุ้มล้อใช่ไหม ด้านหลังก็มีสิคะ เพื่อที่จะได้เข้ากับด้านหน้า ซุ้มล้อด้านหลังเนี่ยการออกแบบเหมือนกับตัวล็อกโคค่ะ การตกแต่งเนี่ยจะเป็นดำด้านนะคะ ตรงกลางตรงนี้เป็นสีอ่าออกเทาๆนะคะ แต่ว่าเป็นเป็นเงานะคะ เป็นเป็นเงาเป็นเมทัลลิกนะคะ ลูกค้าคันนี้มีการติดตั้งซุ้มล้อเพิ่มเข้าไปด้วยด้านในค่ะ ปกติด้านในตรงนี้จะจะไม่มีซุ้มล้อดำๆตรงนี้เนาะ ก็จะโล่งๆหน่อยๆนะคะ แต่ตอนนี้มีติดตั้งเพิ่มเติม อาจจะช่วยในเรื่องของการกันโคลนนะคะ เป็นซุ้มล้อกันโคลน กันกระเด็นของดินเปียกชุ่มช่วงนี้หน้าฝนนะคะ ถ้าติดตั้งไปก็ทำให้ตัวรถเนี่ย ใช้ได้นานมากคืออ่ะไม่ใช่ว่าใช้ได้นานแบบนั้นหมายความว่าตัวรถเนี่ย เปอะเปื้อนได้ยากมากขึ้นภายในอะนะคะ เห็นไหมคะว่าตัวล้อเนี่ยมีการออกแบบได้ลงตัวมากๆกับตัวรถเลยนะคะสำหรับยกสูงของตัวสี่ประตูเนี่ยอย่างที่ฝ้ายพูดในหลายๆคลิปที่มีการทำคลิปนะคะ ก็คือ Super Flex Super Flex Suspension นะคะ ในรุ่น Prerunner เนี่ยลูกค้าได้ความนุ่มนวลของการขับขี่อารมณ์เหมือนนั่งรถเก๋งแต่พอไปจุดที่วิบาก ไปจุดที่เป็นแอ่ง ไปจุดที่เป็นตีนเขา ไปจุดที่เป็นน้ำอ่าต้องแบบผ่านน้ำตื้นๆหรืออะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็จะสมบุกสมบันและใช้งานได้จริง แต่ภายในยังเก็บเสียงได้เงียบ และลูกค้าก็จะได้นั่งอารมณ์เหมือน feel รถเก๋งด้วยเช่นเดียวกันค่ะ ด้านหลังนะคะ ด้านหลังอย่างที่บอกไปสำหรับรุ่น MID เนี่ย เป็นรุ่นที่มีความปลอดภัยครบเลยค่ะ ไม่ว่าจะเป็นเซ็นเซอร์ด้านหน้า สอง ด้านหลังเซ็นเซอร์อีก สี่ จุด หนึ่ง สอง นะคะ แล้วก็ สาม สี่ เซ็นเซอร์ สี่ จุด ยังไม่พอค่ะ ลูกค้าได้กล้องมองหลังมาด้วยจากโรงงานนะคะ เป็นมาตรฐานจากโรงงานติดตั้งมาแล้วเรียบร้อยค่ะ ไฟท้ายก็เป็น แอล อี ดี นะคะ แบบลาย guiding สวยงามค่ะนะคะ ด้านหลังจะมี front Hilux ด้านบน Hilux Revo ด้านล่างแล้วก็ Toyota เป็นโครเมียมอยู่ตรงนี้นะคะคันนี้ก็ติดตั้งกระบะ liner แท้จากโรงงาน Toyota เรียบร้อยพร้อมส่งมอบเช่นเดียวกันค่ะนะคะเดี๋ยวไปชมภายในห้องโดยสารฝั่งคนขับนะคะ สำหรับรุ่นนี้เป็นรุ่นที่ขายดีมากๆนะคะเป็นรุ่นที่ลูกค้าพอเปรียบเทียบกับรุ่น Entry แล้วส่วนใหญ่เลยนะคะก็จะตัดสินใจเป็นรุ่น Mid ค่ะเพราะว่าอะไรนี่เนี่ยคะลูกค้าได้ในส่วนของตัวเบาะหนังทั้งคันมาโดยที่ไม่ต้องไปปรับเปลี่ยนอะไรเลยนะคะเป็นเบาะหนังมาเรียบร้อยแล้วจากโรงงานนะคะมีการจัดวางตะเข็บเบาะเป็นสีขาวพร้อมปีกเบาะที่โอบรับกระชับลำตัวในคู่หน้าของการขับขี่ในตัวรถนะคะนั่งในระยะทางไกลได้สบายสบายเลยนะคะลูกค้าไม่ต้องรู้สึกว่าอึดอัดหรือว่ารู้สึกว่ามันจะกดบีบทับอะไรเพราะมันห่อหุ้มตัวก็เกิดความสบายมากขึ้นเห็นไหมคะว่ามีเบาะไฟฟ้าปรับแปดทิศทางนะคะการทำงานของเซ็นเซอร์ก็สั่งปิดการทำงานได้เช่นเดียวกันกรณีลูกค้าไม่ต้องการเสียงอะไรอย่างเงี้ยค่ะเปิดกระโปรงหน้าเปิดถังน้ำมันอยู่ด้านขวาล่างนะคะพวงมาลัยเป็นหุ้มหนังพร้อมมัลติฟังก์ชันแบบแบบจัดเต็มนะคะแล้วก็หน้าจอเรือนไมล์นะคะเป็นหน้าจอแบบ ที เอฟ ที นะคะสวยงามมากๆอ่าหน้าจอตรงกลางหน้าจอมีเดียค่ะเครื่องเล่นเครื่องเสียงนะคะก็จะเป็นหน้าจอที่รองรับ Apple CarPlay แล้วก็สถานะของกล้องมองหลังก็จะมาโชว์ที่นี่ด้วยดูคันเกียร์นิดนึงแวบๆคันเกียร์เป็นเกียร์ออโต้นะคะแบบหก speed พร้อมฟังก์ชันของ Eco Mode และ Power Mode ด้วยเช่นเดียวกันลูกค้าอยากจะขับขี่แบบไหนเลือกได้ค่ะมาดูแถวที่สองกันนะคะฝ้ายจะบอกว่ารุ่นนี้โปรโมชั่นนะคะถ้าลูกค้ามีงบดาวเท่าไหร่อย่างลูกค้าที่จะรับรถเนี่ยท่านมีงบดาวตามที่แจ้งฝ้ายก็จัดโปรโมชั่นให้ได้ทั้งแคมเปญส่วนลดรายการแถมต่างๆแบบคุ้มค่าคุ้มราคาแน่นอนลองมาคุยกันนะคะไม่ต้องห่วงค่ะลูกค้าฝ้ายส่วนใหญ่อยู่ในช่อง YouTube อยู่แล้วทำยังไงลูกค้าต่างจังหวัดภาคเหนือภาคใต้ภาคอีสานถึงได้มาซื้อกับฝ้ายนะคะฝ้ายก็จะมีแคมเปญและโปรโมชั่นที่ตอบโจทย์ลูกค้าและการดูแลหลังการขายได้อย่างดีนะคะไม่ต้องห่วงว่าฝ้ายอยู่ไกลลูกค้าแล้วจะไม่ดูแลนะคะรถทุกคันออกจากศูนย์บริการ Toyota ไปเรียบร้อยแล้วสามารถเข้าใช้บริการได้ทั่วประเทศไทยของการเช็คระยะการเคลมประกันหรือการเข้าไป maintenance ต่างๆสามารถทำได้ค่ะแถวที่สองฝ้ายให้ดูนะคะแถวที่สองก็เป็นแถวลักษณะของการนั่งแบบสามคนสามารถแขวนเบาะได้มีพนักพิงแขนด้านกลางนะคะแล้วก็ คันนี้เนี่ยลูกค้าได้มีการสั่งติดตั้งผ้ายางเข้ารูปมาแล้วเรียบร้อยนะคะผ้ายางเข้ารูปที่พื้นเห็นไหมคะ ที่พื้นเนี่ยผ้ายางเข้ารูปแบบนี้ความเป็นประโยชน์ก็คือว่ากันเลอะถึงพรมของตัวรถที่มาจากโรงงานได้นะคะแล้วก็ลูกค้าไม่ต้องกังวลนะคะเวลาที่จะ ช่วงหน้าฝนแล้วขึ้นรถอะไรอย่างเงี้ยค่ะผ้ายางตรงนี้สามารถถอดออกมาทำความสะอาดได้แค่ปกป้องพื้นตัวรถภายในไว้นะคะเบาะหนังเห็นไหมคะคุณภาพดีตะเข็บขาวจุดวางแก้วมีแต่ละที่ประตูครบครันเลยค่ะแล้วก็จุดที่โหนขึ้นรถอะนะคะก็จะมีตรงฝ้าเนี่ยทั้งหมดสามจุดนะคะสามอ่าตรงฝ้าจะมีสามประตูนะคะข้างคนขับ หลังคนขับแล้วก็ด้านหลังฝั่งเยื้องๆกับคนขับ ในส่วนของตัวดึงขึ้นดึงงามอ่าโลตัวขึ้นฝั่งคนขับจะอยู่ที่เสา A นะคะ โอเคค่ะสำหรับรุ่นนี้นะคะ สีเทาดำ Hilux Revo สี่ประตู Prerunner หรือตัวยกสูง เครื่องยนต์ สองพันสี่ร้อย ซีซี อยู่ที่ หนึ่งร้อยห้าสิบ แรงม้าค่ะ ลูกค้าท่านไหนที่เล็งๆไว้นะคะ ลูกค้าท่านไหนที่อยากได้นะคะ ลูกค้าท่านไหนที่มองมองไว้ สอบถามฝ้ายมาได้เลย ฝ้ายจะแปะ ไอ ดี ไลน์ ไว้เหมือนเดิมที่ขอบคลิป แล้วฝ้ายก็จะแปะ ไอ ดี ไลน์ และเบอร์โทรไว้ที่คอมเมนต์แรก ลูกค้าก็กดเข้ามาได้เลยนะคะ ให้ฝ้ายได้ดูแลและบริการค่ะ ลูกค้าต้องการดาวพิเศษ ดาวฟรีดาว ดาวศูนย์ก็ได้ ลูกค้าต้องการดอกเบี้ยพิเศษ ศูนย์เปอร์เซ็นต์ ก็ได้ อยากได้แคมเปญแบบไหนส่วนลดรายการแถมต่างๆ ก็ได้เช่นเดียวกันค่ะ อยากจะขับฟรีสักกี่เดือน สาม เดือนพอไหม แจ้งมานะคะสำหรับคลิปนี้นะคะฝ้ายก็ต้องกราบขอบคุณทุกท่านนะคะ ที่ชมมาจนถึงท้ายคลิป แล้วก็ขอประทานอภัยด้วยนะคะ ถ้าตรงจุดไหนที่เป็นภาพมืดจนเกินไปนะคะ เพราะว่าถ่ายในที่ร่มถ่ายในสต็อกรถนะคะ ก็ขอประทานอภัยมาที่นี้ด้วย อย่าลืมกดติดตามฝ้ายในช่องต้นฝ้ายสายสมรแล้วก็กดไลค์คลิปนี้กดแชร์ให้ฝ้ายด้วยนะคะ เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ คลิปนี้ไปแล้วค่ะ สวัสดีค่ะ